สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะตลาดก็ยังยืนดีๆแต่ว่าลุ่มเบาบางนะคะ
เพราะวันนี้ก็นับอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่า
ค่ะค่ะ
กับฮ่องกงหยุดนะ
อ๋อฮะ
วอลุ่มหายไปครึ่งวันตอนเช้า
อืม
วอลุ่มหายไปประมาณ 20,000 ล้าน
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ เล่นกันเก็งกำไรกันไปนะ
อืมแล้วหุ้นที่
เมื่อเช้าใครเข้ามาไว้ BWG ก็พอหอมปากหอมคอนะ ก็โอเคนะ
<laughs> อุบาท64แน่
ไอตัวที่
เมื่อเช้าบาท 58น่ะ
บอกว่า ก็เล่นเก็งกำไรใหม่นะ
อืม
เก่งไปถึงไหนเนี่ยอย่าไปผมว่าอย่าไปห่วงเป้านะ
ได้ราคามาแล้วเป้าหมาย2.5
เทรดไปอะเทรดไป
บาท
เขาเรียกเป้ามาอะไรมาก็แบบก็ เราก็ทยอยขายไป
ค่ะค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นได้เยียนะของเมื่อเช้า
แต่เอียเมื่อเช้าที่ตามกันนะ
ไว้ BWG แต่ตัวที่ให้มาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะ
อ่าใช่ใช่
ไอ้ที่บอกว่ามันจะไป2 เท่าจาก7.50 บาทนะ
อืมอืม
ตอนที่เราคุยกัน10 บาทใช่ไหม
ตัวไหน
ตอนนี้11.20 บาท
ไอตัวนั้นเหรอ
ไอ้ตัวนั้น
<laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ไอตัวนั้นน่ะเขาไม่พูดเขาไม่บอกอุ้ย 11 บาทเลยบ้าจ้ะ
แต่เฉลย ใช่ไม่แต่เฉลยใน Facebook แล้ว
อืม
ก็เห็นเข้ามาแบบว่ามาเก่งกันว่าตัวนู้นตัวนี้นะ
แล้วมันจะเท่าไหร่พี่ตัวเนี้ย
ก็ตอนที่ผมแนะนำมัน หลังจากสัมมนานิดนึงมันอยู่ประมาณ7 บาท 7.50 บาทนะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วมันจะไปเท่าตัว
โอ้เหรอ
ก็จะขึ้นได้อีกสัก4 บาทเลย
โอ้โห
แต่มันยังขึ้นอยู่นะแต่มันขึ้นชันมากแล้วนะ
อันตรายนะ
มัน overbought แล้วแต่มันก็เป็นท่าที่จะเป็นท่าจบอ่ะ
ออกให้ทันนะ โอ้อย่าไป
คือถ้ามันจะถึงนะ2 วันมันก็ถึงนะไม่อยากถึงนะเราสังเกต้แล้วกันถ้ามันยังค่อยๆขึ้นอยู่นะมันไม่เป็นไร
โอ ค่ะค่ะพี่อืม
แต่ถ้าเห็นมันแบบ2 วันมันบวกวันละ2 บาท3 บาทนะอันนี้จบนะ
จบนะเออของ
ดูท่าจบเอา
ของ
นะครับผมไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรนะเพียงดูจากกราฟเทคนิคมันว่ามันเบรก
ของเขาแรง ตามมาตอน 7 บาท
กรอบใหญ่ในระยะเวลาหลายๆสิบปีของมัน
ค่ะ
นะครับ
อืมวันนี้ทำอะไรเนี่ย ให้เขาเลย 11.3
เหมือนเป็นธุรกิจ turnaround ใช่ใช่
ให้เขาเลยวันนี้นะคะตัว
เพราะถ้าซื้อตอนที่เราคุยวันนั้นแล้วถ้ารู้นะก็ 13%
โอ้
10 บาทมา 11.3 นะ 13% แต่ตลาดวันนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะครับต้องขออภัยด้วยไม่หุ้นมันเล็กนะ
อืม ค่ะ อืมไม่กล้าบอกมาก
เรา volume trade วันมันก็100 ล้านเนี่ยมันแบบไม่ได้มาก
อืม
คือพูดใน Facebook อะไรเงี้ยมันได้ไงฮะแต่พูดออกสื่อแบบนี้มันไม่ได้หรอก
อืม ค่ะค่ะแต่
มันเล็กไป
BW
แค่ BWG มันพูด
พูดเมื่อเช้าก็ไล่
BWG มันได้ไงฮะเพราะว่า volume เขาเทรดเป็นพันล้านได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาเคยเทรดถึงพันล้าน
อืมอืม
อันนี้มันมหาชนเข้ามาได้ นะครับเวลาติดก็ยังหลุดก็ยัง มี volume ขายออกอะนะ
อยากรู้ไหมทำไมหุ้นตัวนี้ขึ้นมีคนส่งข้อมูลมาแล้ว
อ๋อไม่อยากรู้ฮะรู้แต่ว่าเป็นเรื่องของกำไรดีเขาคงตลาดเขาคงถามว่าผมพูดไปเมื่อเช้าตลาดเขาก็โทรไปถามที่บริษัทแล้ว
อ๋อ อ่านั่นแหละ เออนั่นแหละ
คือถ้าผมไม่พูดเขาก็เฉยๆ
เขาจะเปลี่ยนขยะเป็นทองคำ ขยะนะหุ้นขยะเป็นทองคำ
แต่ก็ ใช่ คือพอเราพูดตอนกลางวันเนี่ยเขาก็ต้องแจ้งข้อมูลไง
ค่ะ <chuckles>
เพราะถ้ายังไงตลาดก็ฟังผมพูดเขาก็ต้องโทรไปถามที่บริษัทอยู่แล้ว
อืมเทคนิค
นะครับว่าไอ้เราทำไมมึงบอกก่อนพร้อมกัน แล้วค่อยเล่น
อืม
แต่มันไปไกลนะเพราะมันทำได้จริงนะสรุปนะ
ทำขยะให้เป็นทองคำนะ
เขาทำอยู่แล้วที่นี่เขาเป็นโรงกำจัดขยะอยู่แล้ว
อ๋อฮะฮะ
ไอ้ตัวนี้เขาเป็นคนที่เก็บขยะ อุตสาหกรรมทั้งประเทศอยู่แล้วนะก็ได้สัมปทานเก็บเนี่ยในทุกนิคมอุตสาหกรรมของการนิคมอุตสาหกรรมประเทศไทยอยู่แล้ว
ค่ะ อืม หลังจากที่คสช.ประกาศผลักดันขยะ
นะครับ
<chuckles>
แต่ที่อื่นเนี่ยมันทำไม่ได้มันไปติดอบตไง
อ๋อแต่
แต่ที่เนี่ยไซต์ของเขาเนี่ยมันอยู่ในที่ไซต์สระบุรีอยู่แล้วไง
อืมอืม
มันอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมันไม่ต้องไปขออนุญาตอบตไง
ค่ะค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ทำโรงขยะได้เลย
ใช้อำนาจคสช.
แทนที่เขาจะเอาขยะของเขาเนี่ยนะไปส่งให้ปูนใหญ่นะฮะไปเผาปูนเขาก็เอามาใส่ที่ไซต์ของเขาเผาแล้วปั่นไฟไง
อืมอืม
เพราะขยะของเขาเป็นขยะที่มันเผาได้นึกออกไหมฮะ
โอ้โหเยอะเลยเหรอ
แต่ขยะอบตมันเผาไม่ได้มันเป็นของเปียกเข้าใจไหมฮะ เพราะในขยะอบตเนี่ยมันต้องไปแยกขยะออกมาก่อนนะมันจะเป็นแต่ขยะเปียก
ขยะอุตสาหกรรม อืม
60-70% แล้วขยะที่มาจากเทศบาลเป็นขยะแห้งไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืมอืม
น้อยมันทำไม่ได้นะฮะแต่ขยะของ BWG เนี่ยมันขยะที่
โรงงาน
น้ำมัน นะฮะ
อืมอืมค่ะค่ะ
น้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้คือมันเข้าทุกวันนี้เขาก็ส่งเข้าเตาเผาที่ปูนใหญ่อยู่แล้วนะ
อ๋อฮะฮะ
เขาขายให้ปูนใหญ่อยู่แล้วคราวนี้ถ้าเขามาทำเตาเผาเพื่อเป็นปั่นเทอร์ไบน์ทำไฟฟ้าเขาทำได้อยู่แล้วไงฮะ
ขายปืนเนี่ย กำไร2ปีข้างหน้า 22%
ก็เป็นไปได้
อุตสาหกรรม ก็ไปทำขยะที่ EGAT นะฮะพี่ได้100 วัตต์100 เมกะวัตต์ เยอะเหมือนกัน
เขาทำได้เลยเพราะว่าเขาวิ่งรถขยะนะวิ่งทั่วประเทศ
อ่าได้ ค่ะค่ะ อ่ะ นั่นแหละ
นะครับเขาได้สัมปทานนะในการที่วิ่งขยะเก็บขยะเนี่ย
ขยะทอง อืมอืมอืม
ทั่วประเทศทั้งกรมโรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะ
ค่ะ
มาตรา137มาตราเลยเนี่ยพวกเนี้ยเขาได้หมด
อืม
เป็นบริษัท
อ่ะ
ใหญ่ที่สุดที่ มีขยะอยู่ในมือที่จะไปทำโรงไฟฟ้าขยะนะ
คือมีสมรรถภาพที่ทำได้ที่อื่นมัวแต่แบบ คุยโม้อะ
แทนที่จะเอาขยะไปส่งให้ปูนไปเผาปูนใช่ไหมก็มาใส่ในเตาตัวเอง
ค่ะค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าสัญญามันหมดกันตอนเดือนไหนผมคิดว่าเขาก็คงถ้าเขาจะทำเองเขาคงไม่ไปส่งให้พวกนั้นใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ทำนองเนี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบจริงอ่ะ คือวิเคราะห์ทางธุรกิจแล้วมันเป็นไปได้แต่ที่แบบจะไปทำขยะอบตอะไร
ค่ะค่ะ
หรือบริษัทขยะผมไม่อยากพูดชื่อนะ
อืมอืมอืม
ทำไม่ได้หรอกเพ้อเจ้อ
ค่ะ
คือผมได้ทำขยะมาก่อนพวกนี้ประมาณ20 ปี ตั้งแต่ปี 43นะผมรู้ว่าทำไมทำไม่ได้
อืม อืม
คุณเคลียร์อบตไม่มีทางจบ
ใช่ใช่
ที่ปทุมมันยังเคลียร์ไม่จบเลยลาดหลุมแก้วอะ
อืมค่ะค่ะ
เคลียร์ให้ตายก็ไม่จบเชื่อผมเถอะ
อืมอืมอืมอ่ะ ค่ะก็ ที่หุ้นตัวใหญ่ๆนะพี่พวก Advance SCB อะไรเงี้ยปตทยืนรออยู่ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ใช่มีอะไรนะ
ค่ะค่ะยืนรอ
ถ้าเป็นแบงก์กับพลังงานมันก็เตรียมขึ้นพลังงานมันก็จะวิ่งตามไปตามราคาน้ำมันนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ตราบใดถ้าราคาน้ำมันมันไม่เหวี่ยงมากนะ 2 เหรียญลง4
ค่ะค่ะ
เหรียญอะไรมันก็จะขึ้นของมันไปเรื่อยๆนะฮะ
อืมอืม
คือราคาน้ำมันมันก็เริ่มที่จะไม่เหวี่ยงแล้วสังเกตดูมันก็จะเริ่มนิ่งนะ อันนี้มันก็จะค่อยๆขึ้นค่อยๆลงอันเนี้ย
ค่ะ อืม
ปตท.พวกนี้มันก็จะเริ่มขึ้นได้
ค่ะ
ส่วนธนาคารเนี่ย เราดู movement ของธนาคารมันก็ค่อยๆขึ้นของมันนะแต่มันเฉพาะ K-Bank SCB KTB
SCB ค่ะใช่ใช่
แต่ตัวอื่นจะเล่นผมไม่รู้นะ
อ๋อ
อย่าง BBL เนี่ยมันรูดอย่างเดียวเลย
ค่ะค่ะ
1,680 ล้าน
อืม
ของเจ๊ติ๋มอะ
อ๋อนิดเดียว
รู้จักเจ๊ติ๋มฮะ
จิ๊บจ้อยจิ๊บจิ๊บ
มันนิดเดียวมันนิดเดียวแต่มันก็ลงอ่ะ
เออเขาเรียกจิตวิทยาเสีย
มันต้องตัดมันต้องการสำรองเลยอ่ะการสำรองเต็มถือว่าจ่ายค่าใช้จ่ายเต็มไปเลย
อืม ค่ะค่ะต้องเต็มพันล้านอืม
1,600 กว่าล้าน นะ แต่ก็คิดต่ออีกแล้วดิจิทัลอีกไง
อ๋อฮะฮะ
คิดต่ออีก
อืม
ไม่รู้ไปใครไปค้ำดิจิทัลไว้บ้าง
ค่ะค่ะ
มันหลายอันนี่ใช่ไหมตอนนั้นประมูลกันนะ
อืม ก็วูบวาบรอบนี้ปีนี้จัดหนัก
ใช่ รอดอย่างมากก็6-7 เจ้าใช่ไหมดิจิทัลอะ
ค่ะค่ะ
ที่มีรอดที่ชัดๆก็เวิร์กพอยต์รอดช่อง 8รอดใช่ไหม
อ่า อ่า
แล้วก็ช่องโมโนก็รอดใช่ไหมไอช่องที่
โมโน หนังหนังอ่ะ
เนชั่นเร็วเนี้ยรุ่นช่องเก่าเนี่ยเขารอดหมดแล้วแต่พวกที่มันมาใหม่เพียวๆเลยอ่ะ
ค่ะ
มันจะไม่รอดหลายเจ้า
ค่ะ อ๋อฮะฮะ
มันไม่มีเงินไปจ่าย
ค่ะเพราะ
ค่าสัมปทาน
เพราะค่า fixed cost ค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็โอ้โหมหึมาไหนจะต้องไปจ่ายค่า
ใช่แล้ว เราก็นั่งดูมันไม่เห็นมีโฆษณาเลยเว้ย
สัมปทานอีก มีโฆษณา
แต่จริงๆมันน่าจะเปลี่ยนไป ขายนั่นนะขาย
direct sale อ่ะ
direct sale ไป ถ้า direct sale ก็ใช้ทีวีดาวเทียมเลย
<giggles> อืม
ก็เดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายเป็นหลักล้านเองเป็นแสน ทำไมจะไปเอาดิจิทัลใช่ไหม
อืม อืมก็ดิจิตอลก็ราคาเดียวกับดาวเทียมแล้ว
ถูก
อืมมันราคาเขาไม่ได้เยอะ อ่ะทีนี้ Advance ก็ยืนขายใช่ไหมคะตัว SCB นี่ยืนที่จะไปร้อยวันนี้ก็บวก2
ใช่
บาทนะคะ
ไปก็อย่างมากก็140อ่ะ
อืม 140
แต่มันไปมันไม่ได้ไปแบบว่าไอ้หุ้น BWG วิ่งมา166นี่นะไม่ใช่นะ
อ่า10%อะไรเงี้ย
มันก็ไปจะถึง140มาจากอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วปตทล่ะฮะยืนกดอยู่ไหม
ปตท.ก็เห็นไหมเมื่อกี้ก็ขึ้นไป244นี่นะฮะมันก็ยังไม่ผ่าน245นะ
ค่ะค่ะ อืมอืมอืม
มันก็ย่อลงมา volume มันก็ไม่ได้ออกอะไรวันนี้มันไม่ได้เป็นพระเอกอะไร
ค่ะ
volume พันล้าน
อ่าส่วนสิบ
ก็ถือว่า volume bottom อยู่ไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
เอาไปทุบ TFEX กันนะสรุปง่ายๆ
ปตทเหรอคะ
ลากปตท.ไปนะฮะ
<giggles>
แล้วก็พอ TFEX ลงใช่ไหมที่ผมคุยคุณม่อน
ค่ะปตทก็แดง
นอกรอบเมื่อกี้บอกเดี๋ยวก็ลงทุบปตท.ลงมาก็จบก็เล่น TFEX ก็จบแล้ววันนี้
โหยแต่ขายก็ขายได้822แล้วนะ
ก็ผมก็บอกกันอยู่มันก็ลงก็คุยกับมันรอบๆอยู่ว่าเนี่ยเดี๋ยวก็ลงแล้วเดี๋ยวก็หลุดลงมาแต่แถวๆนี้ก็ไม่ต้องไปกังวล
ก็พี่ เออก็พี่บอกว่าก็ทนไปสิจะเอา50จุดไหมล่ะก็จะ
คุณจะเอา840คุณก็ต้องทนเลย ใช่ไหม
<laughs> อันนั้นที่791นะที่พูด
ใช่หรือเว้นแต่ว่าคุณบอกอ่ะเอา821นะพอ817คุณก็ลองกลับแล้วคุณได้3จุดแล้วก็ต้นทุนของคุณไปลดจากเดิมที่คุณ 791ไปเหลือ 788ถ้าคุณคิดแบบนี้โอเคคุณก็ทำไป
แต่ถ้า อืม อืมอืม อืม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 
เข้าใจไหมครับ
ค่ะค่ะ
คือขาขึ้นเนี่ยมันเทรดมันไม่เหมือนขาลงขาลงเนี่ยมันเทรดได้แต่ขาขึ้นเนี่ยมันเทรดระหว่างวันแทบจะไม่ได้มันแคบมาก
มันโยกไปโยกมาใช่ไหมฮะ
แต่เพราะฉะนั้นการอดทนเนี่ยมันถึงจะชนะ
อ๋อเออเข้าใจแล้วล่ะขาขึ้น
ขาขึ้นมันต้องอดทนทนได้10จุดเนี่ยมันได้100จุด
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าช่วงเทรดในแต่ระหว่างวันเนี่ย
เหวี่ยงได้10
มันแคบมากนะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้ามันเป็นขาขึ้นให้สังเกตมันขึ้นบันได
ค่ะค่ะ
แต่บางทีเราก็ตกใจเวลามันลงลิฟต์พืด
อ๋อ เออ
ลงไป800เลยอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องตกใจกับมัน
หูแหก หูตาแหกเลย
ก็ต้องทน20จุดได้แล้วเดี๋ยวก็ถึง840เองนะ
<laughs> ค่ะค่ะ
คือเราไม่รู้ว่ามันจะไปเลยไม่ไปเลย
ทีนี้ถ้าคน
แต่ถ้าผมคาดเนี่ยมันยังไม่ไปเลยเพราะว่าลุ่มตลาดวันนี้มันไม่ใช่
ค่ะ
แต่มันไปเขียน 1313.09 เนี่ยมันเขียนเลยไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย Head and Shoulder ภาพใหญ่มันทำได้แล้วนะมันล้างได้แล้วนะ
อ๋อ ค่ะ
มันก็อาจจะย่อลงมาก่อนเพื่อที่จะขึ้นนะครับอาจจะต้องทำไหล่ขวาอีกข้าง
ค่ะ อืม
ไหล่ขวาต้องมีอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นการขึ้นมาแถวเนี้ยนะ
อ๋อ
อาจ
อืม
จะไปขึ้นมาแถว 1,320 1,315 หรือผ่านไปแล้วก็ได้นะแล้วก็ลงไปทำ ไหล่ขวาอีกทีนึงที่ไม่ต่ำกว่า
อืม
1386ก็ 1286นะ
อืม
แล้วคราวนี้ก็จะขึ้นจริงละพอผ่านก็จะวิ่งขึ้นไปนะ
อืม ค่ะ
ที่ผมเช็ค pattern ทาง volume แล้วมันใช่หมดนะ
อืม
มันไม่ผิดกฎนะมันเป็นกฎที่ถูกต้องที่เป็นขาขึ้น แล้ว pattern นี้ฝรั่งเล่นนะ ก็ดูแล้วกันเดี๋ยวถ้าฝรั่งเข้ามาซื้อก็คือใช่
ค่ะ
ซื้อ20,000 ล้านก็ถึงแล้วนะ1,375
ทีนี้ถ้าคนเล่นเทรดเมื่อเช้าปล่อยไปที่820 822แล้วยังไงต่อไหมฮะ
ตอนนี้คุณเล่นเทรดรายวันคุณก็เลิกไปเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณก็เล่นใหม่
ค่ะ อ๋อย่อก็ลองเข้ามา
พอดาวโจนส์ลบ132จุด
วันนี้ใช่ไหมดาวฟิล
ดาวฟิวลบ132จุด
ลด 132จุด
ถูกไหมครับ คือดาวเนี่ยมันจะต้องลงมาอีกรอบหนึ่งที่ 15,500
ค่ะ
เพื่อเดี๋ยว10,000หรือประมาณ300จุดเนี่ยเพื่อที่มันจะขึ้นไปทำ new high เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับถ้ามันจะขึ้นจริงมันจะไม่วิ่งไปเลยมันจะต้องลงก่อนนะมันต้องชนตรงนี้ดาวเนี่ยมันจะลงนะ
ค่ะ อืมอืม
ซึ่งเยอรมันตัวนี้มันทำ new low นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เยอรมันมันหลุด low ทำ5อยู่
ค่ะ
และดาวเนี่ยมันทำแค่3เด้งขึ้นมาเป็น4มันกำลังจะทำ5
ค่ะ
แต่เราอะกำลังจะขึ้น ไปทำขาขึ้น
อ๋อ
เราก็มีปัญหาสิ
ค่ะขึ้นขึ้นจะขึ้นท่าไหนวะเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ขึ้นก็แบบว่าเฮ้ยเอาไว้กูกลัวมึงแล้วมึงจะลงอะไรนะแต่ก็รู้ว่าพอดาวเขาลงไปจบรอบนี้เขาก็จะเริ่มวิ่งขึ้นจริง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามันก็เหมือนกับก็กากเนี่ยนะฮะเราพึ่งเงินเขาอะใช่ไหม
อืม เราต้องทนที่บอกใช่ไหมคะคุณนิพนธ์คือเราทนแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วแต่มันจะขึ้นยังไงแค่นั้นเองใช่ไหมคะ
ใช่ คุณม่อนคนที่ถือมันจาก847น่ะมันลงไป847อีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วมันก็ขึ้นมานะ
ค่ะ
800กว่านะมันก็ลงไปใกล้ๆกันครั้งแต่เขายังถืออยู่เขาก็ถือด้วยปริมาณที่มากนึกออกไหมฮะ
อ๋อมันต้องทนเนาะ
เขาก็ยังถือ847อยู่เขายังทนอยู่เขาก็
อืมๆๆอืม
run trend มาถูกไหมครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะขาขึ้นมันอืดจริงๆเนาะ
ถ้า ใช่แต่ถ้าเราเล่นแค่แบบว่า50 50สัญญา100สัญญาเงี้ยเราไม่ต้องไปทนแบบเขาไงเราก็ swing trade เอา
อืมๆปล่อยได้ง่าย
เพราะว่า 50สัญญาสำหรับ future ตอนนี้นะมันก็แค่แบบเปิดนิดเดียวมันก็ firm แล้วอะมันทีช่องเดียว50 สัญญาเนี่ยมันแบบน้อยมากนะ
อืม ค่ะค่ะ
หรือ 100สัญญาเนี่ยมันไม่ต้องทำแบบเยอะ
อืม
แต่ถ้าเราแบบเขาเนี่ยเขาเป็นหมื่นเนี่ย
ๆค่ะค่ะ
เขาเป็น 2,000 3,000สัญญาเนี่ยเขาจะเอา 2,000สัญญามาเทรดทุกวันไม่ได้
ค่ะ อืมๆๆค่ะ
เขาก็จะต้องถือเป็นเล่นรอบหรือว่าเล่นเป็น run trend ไป
อารันทะเลแล้วก็ทยอยขาย
ใช่
ทำกำไรลงมา
ถูกต้อง เพราะคนพวกนี้เขาเป็นคนที่ยังไงก็กำไรอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
เขาไม่จำเป็นต้องได้ครบสมมติมันขึ้นไป840แล้วมันลงเขามาปิดที่810ก็ได้ใช่ไหม
ค่ะก็ได้
810แล้วเขาได้มาเขาได้60 แต่เขาทำได้ทีแบบว่าหมื่นสัญญาเนี่ยมันเยอะไหมคุณม่อน
อะฮะ อาๆค่ะๆๆค่ะอืม
มันเยอะไง เขาก็พอแล้วแล้วเขาก็นั่งไปถึงสิ้นปีเดี๋ยวจังหวะดีๆเขาค่อยเล่นใหม่อีก
ๆค่ะ
พวกนี้เป็นคนที่ได้อย่างเดียวนะฮะ
อา อาพอรู้แจ้งบ้างแล้วล่ะอืม
แต่เขาทน <laughs> เขาทนเพราะว่า
อืมต้องทนขาขึ้น
position ของเขาในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ทนแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะๆได้ๆอือๆ
เพราะเขาไม่ได้เป็นเจ้าถูกไหมฮะ เขาจะไม่มาปั่นให้อะไรให้เขาก็ดูตลาดเหมือนที่เราดูเนี่ยแล้วเขาใช้วิธีเกาะเจ้าไปแต่เขาถือใหญ่
ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาเล่น
ค่ะ ก็อยากเติมก็เติมไม่ได้เดี๋ยวรอก่อนก็แล้วกัน ค่ะ ค่ะตลาดก็ปิดแล้วนะคะวันนี้
แค่นี้
อืม
ถ้ามันขึ้นมาที่มันตลก มันลงมานี่ถือว่ามันไม่ตลกถือว่ามันไม่ได้ทำอะไร พรุ่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้อีกวันหนึ่ง
ค่ะ
ก็พอวันพุธก็จะตัดสินแล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งจังหวะนั้นดาวโจนส์อาจจะจบแล้ววิ่งขึ้นพอดี
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะวันพุธ
ฮ่องกงเปิดแล้ววิ่งขึ้นเลย
นะคะ
ทำนองนี้มันก็เป็นรูปแบบนี้ ตอนนี้มันจะย่อลงไป 1,300 เลยก็ว่าไปไม่เป็นไร
ค่ะ ไม่เป็นไร
ขึ้นแล้วคือขึ้น
ค่ะ
รู้แล้วว่า stop loss ตรงไหนแล้วมันจบแล้ว 13886 ถ้าหลุดก็จบ ถ้า 1286 หลุดแล้วจบถ้าขึ้นตกก็คือจบ
อืม
ไม่งั้นเราก็ต้องขึ้นมาเราก็ขายลงมาเราก็ซื้อ
ค่ะ
เราก็เล่นแบบเล่นอะไรแบบ trading ไป
ส่วนหุ้นที่ข่าวจบนี้ก็เลิกเนาะ Big C BJC
จบ
จบนะจบนะคุณผู้ชม
ขึ้นต่อไปอย่าไปคิดเอง
อย่าตามเขาไปล่ะ
เพราะเจ้านี้เขาเล่นเรื่องเทคโอเวอร์อย่างเดียว ไปดูประวัติมาตั้งแต่โออิชิตั้งแต่ เสริมสุขนะฮะ
อืม
ตั้งแต่ ตอนที่เขาเทเสริมสุข
ดู
เขาเอาไอ้ตัวอะไรนะฮะ
วี
ตัวเก่งของเขาอะไป take F&N ที่สิงคโปร์นะฮะ
ค่ะค่ะ
มันขึ้นพอหลังจากนั้นมันจบ
แต่เหมือน UV พี่อีกเนี่ย3 บาทจำได้ปะ
UV ก็เรื่อง take over เหมือนกันก็จบเหมือนกัน
<laughs> พอเทคเสร็จก็เลิก
พอ take ปุ๊บจบหมดเสร็จแล้วเลิกหมดเลยไม่เล่นเขาไม่เล่นตามแบบอะไรนะ earning อะไรเขาไม่ต้องไปคิดต่อให้เขาเลยนะว่าเนี่ยเข้ามาแล้ว
เออ
BJC จะได้ earning ดีคุณไม่ต้องไปคิดแทนเขา
ค่ะค่ะ
BJC จะขึ้นอีกครั้งหนึ่งถ้ามันจะไป take อะไรอีกนะ
อืมอืมอืม
ถ้าไม่ take มันจะไม่ขึ้นคุณไม่ต้องไปคิดต่อแล้วว่ามีออเดอร์ผ่านคุณไม่ต้องคิดแทนเขาหรอก
<laughs> ไม่ได้กิน
เจ้านี้เขา take อย่างเดียว
ไม่ได้กินกับเสีย
เพราะว่า แต่เขาเป็นคนที่เชื่อว่าเขา take อะไร เขาไม่เหมือนพวกเซ็นทรัล ซีพีที่สร้าง แต่แล้วดวงใครดวงมันนะตามความเชื่อนะเดี๋ยวจะเลยรวยเร็วสุดไง
ค่ะค่ะ <laughs> เสียแบบก้าวข้ามขั้นส่วนทองคำคืนนี้ล่ะคะ
ใช่ ทองคำผมดูว่ามันก็ยังเป็นขึ้นอยู่นะครับยังไม่ได้เสียหายอะไรในทางขาขึ้น
ค่ะ
นะครับดอลลาร์ก็ยังไม่ได้อะไรที่บอกว่าดอลลาร์จะแข็งขึ้นไปก็ยังไม่ได้มีอะไร
โหวันนี้ โอ้วันนี้ตรุษจีนบวก250เลยเหรอ250 บาทนะพี่นิพนธ์
ค้างมาตั้งแต่เมื่อคืนฮะ
โอ้โหบวกเยอะนะ
ค้างมาตั้งแต่ที่มันวิ่งขึ้นไปเมื่อคืนวันศุกร์
อ๋อค่ะ
แล้วตลาดเราปิดไปก่อนนะฮะ
โอ้ วิ่งจาก19,000มา 19,400
ผมว่า 111191นะฮะแนวต้านต่อไปนะฮะ ของทองคำอยู่ที่1191นะครับ
โอ้ใครเล่นทองเนื้อเนื้อเลยเหรอเนี่ย1191เหรอ
คือตอนนี้ตราสารที่ทำเงินเนี่ยก็เป็น forex
ค่ะ
เป็นทองคำเป็นน้ำมันเป็นตราสารพวกนี้หุ้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตราสารที่ทำเงิน
ค่ะ โห
ตราสารที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ย
อืมอืม
คือการอ่อนไหวของดอกเบี้ยเนี่ยความไม่แน่นอนของการขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในเดือนมีนาเนี่ยตราสารพวกนี้มันจะเหมาะสำหรับการเทรด
อ๋อ
พอมันเทรดบนความไม่แน่นอนว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นจะขึ้นหรือไม่ขึ้น
ค่ะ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 
นะครับมันก็จะเริ่มจากค่าเงินดอลลาร์เป็นตัวแม่เลยนะฮะ
อืมอืม ค่ะค่ะ
ถ้าค่าเงินดอลลาร์นิ่งเมื่อไหร่เนี่ยตราสารพวกหุ้นเนี่ยมันจะขึ้นได้ดี
อืม
นะครับแต่พอตอนนี้มันเป็นเรื่องดอกเบี้ยปั๊บเนี่ยแล้วไม่แน่นอนเกิดขึ้น พอดอกเบี้ยขึ้นไปครั้งที่สองปั๊บเมื่อไหร่เนี่ยครั้งที่สามขึ้นแน่นอนอย่างเงี้ยนะครับแบบเนี้ย
ค่ะ
พวกค่าเงินเนี่ยมันจะนิ่ง แล้วพวกหุ้นเนี่ยมันจะขึ้นหรือมันจะลงตามสภาพของมันแล้วเป็นทิศทางละ
อืม ค่ะค่ะ
ตอนนี้มันจะแกว่งเป็นไซด์เวย์เพราะฉะนั้นพวกรายใหญ่นะฮะ พวก hedge fund เขาจะเล่นตราสารเป็น
อืม
forex นะฮะเป็นทองคำนะฮะเป็น
ค่ะ
อะไร hedging ของดอกเบี้ยอะไรพวกนี้นะเขาจะเล่นเป็นพวกนี้มากกว่านะ
ค่ะ ค่ะ อืมทองกดหนักนะปิดที่วันศุกร์19,050 ตอนเช้าวันจันทร์เนี่ยกดลงไป
ใช่
19,400 แล้วก็ดังพรวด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 ขึ้นมา 19,700 โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ใช่ แรง
ทองวันนี้แรงนะ
พอเขากดลงไปเราก็ต้องรอนี่เพราะมันเหตุจริงมัน arbitrage อยู่
โอ้ตรุษจีนไทยแลนด์เอาซะเฮี้ยนเลยนะเนี่ย
ใช่ แล้วก็จะมีคนไปผูกกดอีกแล้วบอกว่าตรุษจีนทองขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวก็จะติดอีก
เออ
ไม่เกี่ยวเลย
แต่เมื่อเช้ากดนะพี่
ใช่
กดลงอ่ะ
แต่มันก็ยังเป็นขึ้นไงก่อนตรุษจีนมานี่พูดทองคำขึ้นมาตลอดเนี่ย
กด เมื่อเช้าซะ
เพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าคุณอย่าไปผูกเป็นสูตรว่าตรุษจีนทองขึ้นมันไม่เกี่ยว
ค่ะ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  ทองกระดาษอะเนาะ
มันต้องดูอัตราแลกเปลี่ยนต้องดู commodity แล้วก็ดูค่าเงินดอลลาร์สองอย่างนะ
อ่า อืม
ถ้าจะเทรดทองคำ
โห250เลยเหรอ กดไปสัก19,400เลยอ่ะทองเล่นยากเหมือนกันเนาะ
เราต้องใช้ time frame ยาวเล่นนะใช้
เท่าไหร่คะ
time frame สั้นๆเล่นไม่ไหวหรอกนะ
เท่าไหร่คะทำเฟรมยาว
ผมใช้ daily chart เทรดอย่างเดียว
อ๋อ daily อย่างเดียวเนาะ
ใช่แล้วทนเอา
ค่ะค่ะ
คือผมมาค้นพบความสำเร็จนะจากการเทรดฟิวเจอร์คือต้องทนนะ
ค่ะค่ะ
ทนชนะนะ
ทนชนะ
แต่
แต่คำ
ถ้าคุณเป็นรายย่อยนะ
ค่ะ
มันไม่เป็นไรนะคุณเทรดทอง 5สัญญา10สัญญาเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
คุณไปหาวิธีเทรดอะไรคุณก็หาวิธีแต่วันหนึ่งคุณก็จะรู้ว่าไม่ว่าคุณย่อยหรือคุณใหญ่นะสิ่งที่คุณยิ่งทำบ่อยอ่ะคุณยิ่งผิดพลาดบ่อย
อ๋อใช่
อย่าทำ position บ่อยแล้วก็คือใช้วิธีทนนะฮะ
อืม
มีเทรนก็คือ มีเทรนทำทนนะฮะอันนี้เป็นสูตรจากการเล่นฟิวเจอร์ที่ถูกต้อง
อืม ค่ะ
มีเทรนทำทนถ้าไม่มีเทรนไม่ทำไม่ต้องทน
ค่ะ
แต่ถ้ามีเทรนเมื่อไหร่นะทำแล้วก็ทน
อืม แต่คำว่ามีเทรนทำแล้วก็ทนนี่มันต้องขึ้นอยู่กับการบริหารเงินถ้าเงินเราหน้าตักเราสู้ไหวมันก็ทนได้แต่ถ้าหน้าตักสู้ไม่ไหวก็ทนไม่ได้
ตอนที่ breakout Dow Theory ถือว่ามีเทรนเป็นครั้งสุดท้ายนะ
ค่ะ
มันจะไม่แกว่ง มันจะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆละถ้าขึ้นมันก็จะขึ้นถ้ามันลงมันก็จะลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ ถ้าเราได้ตรงนั้น
ไม่ต้อง บริหารเลย
ถ้าเราได้ตรงนั้นมาใช่ไหมคะต้นทุนตรงนั้นมาตรงดาวทิรี่เบรก
ใช่ ตรงนั้นแหละตรงที่ break Dow Theory เป็นครั้งสุดท้ายที่คุณไม่ต้องทนอะไรมากมายนะ
โอ้ถ้ารู้อย่างนั้นก็สุดยอดสิ
มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ คือตอนที่ reversal เนี่ยจะแกว่งก่อนนะฮะพอผ่านเทรนเนี่ยก็จะแกว่งอยู่แต่พอ
ค่ะ อืม
break Dow Theory แล้วมันจะค่อยๆขึ้นนิ่งๆแล้ว
ค่ะถ้าเราเจอดาวนะ
มันจะขึ้นก็จะขึ้นไปเรื่อยๆถ้าลงก็จะลงยาวเลย
เออ เจอดาวตกกับดาวขึ้นนะถ้าจับดาวขึ้นได้ก็ได้
ถูก ใช่ก็ดาวขึ้นเนี่ยดาวขึ้นจริงหรือเปล่าดาวขึ้นจริงหรือเปล่าไง
<laughs> อันนั้นนั่นนั่นแหละนะ
แต่พอดาวขึ้นปุ๊บแล้วเนี่ยปั๊บเขาบอกว่าทฤษฎีมันถึงบอกว่าที่เราสอนในเรื่องของตำแหน่งแนวโน้มจะได้ไหมครับ
ค่ะ
Let profit run เนี่ยฮะ
อ่าฮะ อ่าได้ได้
ก็ let profit run
ได้ได้
นะครับแล้วดู stop loss เอา
ค่ะเดี๋ยววันเสาร์เจอกัน <laughs> เดี๋ยวไปย้ำกันอีกทีหนึ่งขอบคุณ
เสาร์นี้ไปสอนต่อนะครับโอเคนะครับ
ค่ะขอบคุณ ค่ะค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ